สวัสดีครับสแตม Power Rangers Talk Talk นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการ รีวิว Lightning Collection นะฮะ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผม นั่นก็คือ รีวิวเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะ unbox ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาทำคลิป unbox แยกนะฮะ จริงๆตั้งใจจะเอาไปทำลง TikTok แต่ไม่มีเวลานะฮะ ช่วงนี้งาน รัดตัวงานหลักงานหลวง นะครับ ก็เลยจะมา unbox ทีเดียวไปเลย กับการแกะรีวิวด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือ อะไรนะฮะ วันนี้ที่จะมารีวิว เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจ โอ้ โอเค สภาพกล่อง มันยับนิดหน่อย แต่ของที่อยู่ข้างใน เรียบร้อยดีนะฮะ ห่อมาสวยงาม นี่ให้ดูกันคร่าวๆ ที่ เป็นเรื่องที่แปลกใจมากเลยนะฮะสำหรับคนที่เก็บงาน Lightning เนี่ย บางอย่างมันหายากมากในไทยนะครับ แต่ว่าบางอย่างก็หาง่ายอย่างตัวนี้ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก็คือ ตัวที่มันหลุดออกมานะฮะ เมืองนอกยังไม่มีขายเลย นะครับ เออ ไปไปมามาแล้ว เนี่ย ตัวนี้นะครับ Lightning Collection อ่า White Ranger Metalic Armor นะฮะ ดูดิ สวย สวยงามนะครับผม มี ไม่ใช่ Artwork อะ Artwork แหละ Artwork ที่เป็นหุย หุย เฮ้ย ผมไม่เคยแกะงาน Metallic มาก่อนนะฮะ มันออกมาแล้วห้าตัว แต่ว่าถ้าดูเนี่ย มันเป็นด้าน มันผิวแบบ กระดาษอะไรอะกระดาษอาร์ตอะกระดาษอาร์ตด้าน แล้วก็มีผลึก ผลึกไหม เป็นเกล็ดๆอะเป็นผิว metallic จริงๆด้วยนะฮะ เออ เออ ตื่นเต้นดีว่ะ เพิ่งเคยเห็น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคัตเตอร์อะ เดี๋ยวเราแกะเลยนะครับ ตัว Metalic Armor เนี่ย อย่างที่เคยลงไว้แล้วก็พูดไว้หลายครั้งแล้วนะฮะ ในเพจแล้วก็ในคลิป YouTube นี่แหละ ว่า ได้แรง บันดาลใจมาจากอ่า Power Ranger The Movie ฉบับ The Movie อันแรกนะฮะ เรื่องความ ประกายมีเงาอะไรพวกเนี้ย คุณสมบัติของเกาะ Metalic Armor เนี่ยก็คือเพิ่มความเร็วเพิ่มพลัง โจมตีนะฮะ แล้วก็ลดทอนพลังเวทได้ด้วย ข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่สามารถใช้ในอวกาศได้นะครับ อืม สวยสวย อันนี้ก็กระดาษเหมือนเดิมนะฮะ มาดูในกล่องไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิม อู้เอ๊ะ เขาพัฒนาเพิ่มแล้วเหรอ นี่นะฮะ เขาพัฒนาเพิ่ม เห็นป่ะ เห็นไหม ดูดิ โฟกัสไป นี่เขาติดไอ้พลาสติกมาให้ฮะ กันโมเดลร่วงนะครับ เหมือน spoil เนี่ยว่าในคลิปมันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามารีวิวแยกอีกทีนะฮะ มาดูที่ตัวก่อน โอ้ยแกะยาก อุ้ยอย่างแน่นอะ โอ้โห ไม่นั่นเลย ไม่เบาเลยตัวนี้ สวยสวยมาก ผมไม่เก็บเอ่อ Metalic Armor นะ เพราะว่าใน Power Ranger มันมี ผมมันอยู่ในแค่ซีซั่นสาม แล้วก็ มีอยู่แค่ห้าตอนเอง ผมไม่ได้อินเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตัวนี้สวยสวยมาก สีทองมันสวยขึ้นไหม ไม่แน่ใจอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิป เปรียบเทียบ ระหว่างตัวนี้กับตัว ธรรมดานะฮะ โอ้สวยสวยหัวนะครับ โอ้โหมันดูในยิ่งดูในกล้องก็สวย ของจริงก็สวยเหมือนกันอย่างนี้เลยนะ หมุนได้ปกตินะฮะ เงยหน้าได้อ้อย หัวหลุดไปแล้ว โอ้หลุดง่าย หลุดง่ายนะฮะ ดูผิวก่อน จะไปเล่าอย่างอื่นต่อดูผิวก่อน นี่ผิวนะฮะ จะเป็นลักษณะของเคลียร์ใสนะครับผม ลำตัวจะมีสีคล้ำกว่า ถ้าให้เดาก็เพราะว่ามันต้องทำพวกไอ้ แกนของพลาสติกโชว์ก็เลยต้องใส่ขนาดพวกนี้ไม่ได้ เพราะต้องโชว์ของไอ้มันจะโชว์เห็นสัญลักษณ์ไอ้พวกแกนข้างในนะฮะ ก็เลยทำสีทึบหน่อย มาดูเกาะ เกาะก็นิ่มๆเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวเก่า แขนเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เป็น double joint แต่ผมว่าพลาสติกมันจะนิ่มขึ้นนะ นิ่มแบบเหมือนตัวหลังๆอ่ะ เหมือนลดเกรดพลาสติกหรือเปล่า เดี๋ยวไว้ต้องลองดูพวก metallic ตัวเก่าๆก่อนนะฮะ ว่าเกรดพลาสติกมันต่างกันไหม นี่ มีมือทั้งหมดที่ใช้อยู่ก็คือมือถือดาบนะฮะ แล้วก็มือกำหมัด นะครับ เอนได้ เอนตัวได้นะฮะ เท่านี้ ก้มหน้าได้ เท่านี้นะครับ มีปลอกดาบเอาไว้ใส่สบานะฮะ ขานะครับ เตะได้ปกติ กางได้ปกติ เลิกห่วงเรื่องขา แล้วก็เรื่องเตะได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นลาย Lightning Collection เนี่ย เหมือนกันทุกตัว ถ้าเป็นผู้ชายนะเหมือนกันหมดเลย พอเท้านิ่ม ขยับง่ายมาก นิ่มนะฮะ เออ อันนี้ทำได้ปะวะ อันนี้หมุนได้นะครับตรงทาบูท มาดูสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือรับลาย Lightning อ่ะ เออ อ่ะ ได้ ยังดี ยังดี ขยับขาได้นะฮะ ถึงพลาสติกจะนิ่มแต่ขยับลื่นมาก ดูดิ เนี่ย ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยนะครับผม เออ ถ้าตัวผู้หญิงเปลี่ยนมาเป็นแบบ แบบนี้ก็ดีนะ เออ ถ้า ถ้า ถ้าเกิด Hasbro ทำได้ เขาเปลี่ยนแบบนี้มันทุกคนจะ happy จะจบหมดเลย เราสามารถเล่นได้อย่างสบายใจนะฮะ ผมจะได้ทำ stop motion ได้ ผมทำไม่ได้ ผมกลัวหักมาก เออ ดีดี สวย สวยเลยอ่ะ มันเด่น เกาะสีทองกับ อ่า เคลียร์ใสอันเนี้ย มันเด่นมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูดิ โคตรเด่นอ่ะ สวยนะฮะ ดูดิ ไม่รู้กล้องมันชัดไหมอ่ะ ถ้าไม่ชัดก็เดี๋ยวไว้รอดูคลิปไอ้รีวิวเปรียบเทียบแล้วกันเนาะ มาดูของที่เขาแถมมานะครับ อย่างแรกประจำนะฮะ ผมขอโทษที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับสิ่งนี้ไว้ว่ามันตลกนะฮะ ก็คือหัวของทอมมี่นะครับ ไม่เหมือนทอมมี่เลย เหมือนใครก็ไม่รู้อ่ะ แต่สวยนะฮะ ถ้าไม่บอกผมว่าเป็นทอมมี่ ผมก็จะถือว่าหัวเนี้ยเป็นหัวที่สวยหัวหนึ่งเลย จริงๆเอาหัวนี้ไปทำสีหน่อยก็จะเหมือนแอบเอนโดรนะฮะ อ่า In Space Red Ranger นะครับ ลองเปลี่ยนหัวดูนะครับ นี่ เท่ เท่แหละ เท่แหละมั้ง ผมติดอย่างเดียวเลยนะฮะ คือเขาไม่เหมือนทอมมี่เลย ไม่น่าหวานขนาดนี้ทอมมี่อ่ะ แต่ถามว่าหัวนี่สวยไม่สวยนะ เออไปเล่นกับโมเดลตัวอื่น น่าจะ work กว่า เออ แปลกดีเหมือนกัน แต่อย่างน้อยนะฮะ ข้อดีก็คือหัวไม่เล็ก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย หัวของของทอมมี่ที่เป็น White Ranger เนี่ย หัวจะเล็กเล็กมาก เหมือนหัวผมกับตัวผมเนี่ย ดูดิ มันไม่ balance ใช่ไหม เหมือนกันเลยนะฮะ เปลี่ยนคืนก่อน ดูแล้วไม่ปลื้ม มาดูของแถมต่อ ต่อมานะครับ ก็คือ สิ่งนี้นั่นเอง ซาบานะฮะ ซาบาเล่มนี้สวย ดีนะครับเป็นดาบเป็นก็เป็นเคลียร์ใสเหมือนกัน เคลียร์ไม่ใสเลยเคลียร์ด้านเออ เนื้อพลาสติกแข็งนะฮะ ทำลงสีดีอ่ะอันนี้ดีเลย หน้าเธอตาคุณดู คุณดูลักษณะการลงสีนะโฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสอ่ะ อ่ะโฟกัสโฟกัสแล้วนะฮะ เขาลงรายสีตาให้ด้วยดูดิ เอออย่างเงี้ยลงตลกไหม หรือว่าเป็นไอ exclusive ไม่รู้นะก็เลยลงมาให้ อันนี้สีเพิ่งเห็นนะฮะว่าลงสีไม่เนียน ถลอก มันเลอะออกมา อันอื่นดีนะอันอื่นดี แต่ลงสีไม่เนียนไง เขาใส่ใจเรื่องตาของซาบา แต่ว่า เขาไม่ใส่ใจกับ รายละเอียดอาวุธของคนอื่นว่ะตลกดีนะ บางคนก็โล้นเลยอาวุธอะไม่ใส่อะไรไปเลยอุ้ยอันนี้มือแข็งนะฮะ มือที่เอาไว้จับดาบแข็งอยู่ ต้องดัด โอ้โหแน่นแน่นเหมือนกันนะ จะหักไหม อือหือ อุ้ยแน่นแน่นใส่ยากเลยอะ คลิปไอ้ White Ranger ตัวก่อนอันนี้ ไม่ยากขนาดนี้นะฮะ อุ้ยแต่ข้อมือจะหักได้เลยเนี่ยถ้าถ้าไม่ระวังนะฮะ เออเอาได้แล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้ ยังรอเลย นะครับผมดาบสวยแต่ว่าจริงๆไม่แถมซาบามาก็ไม่มีผลอะไรนะฮะเพราะว่า เหมือนเขาไม่เคยใช้อาวุธเวลาแปลงเป็นโหมด metallic นะฮะ เหมือนจะใช้ skill กับตัวเอง body ตัวเองล้วนๆอ่ะเวลาสู้นะเพราะว่ามันจะมี super strength อยู่แล้วนะครับทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง ผิวสัมผัสเวลาผมจับนะฮะ แถมนิดนึงก็คือ รู้สึกเหมือน Marvel Legends ยุคปี สองพันสิบห้า ก็คือมันจะนิ่ม แต่มันไม่พัง มันแปลกดีตรงนั้นนะผมไม่รู้เขาทำยังไงนะเนื้อพลาสติกที่เลือกมา มาดูของแถมอันอื่นต่อนะครับอันนี้เป็นของที่เพิ่งแถม ครั้งแรกนะฮะ นั่นก็คือ โอ้โหแสง เห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้าถ่ายรูปได้จะถ่ายรูปขึ้นไว้ข้างๆให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง มันก็คือ ซี โอ Crystal นะฮะ อืม เป็นของแถมที่เพิ่งเคยแถมมาในตัวเก่าของไอ้ ตัวของไอ้ White Ranger ไม่มีนะฮะ เพิ่งมีในตัวนี้เนาะ มาดูของแถม อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เหลืออยู่อีกหน่อยหนึ่ง นั่นก็คือ มือมาอีก สองข้างนะครับผม ประมาณเนี้ยเป็นมือ คาราเต้นะฮะ แล้วก็เป็นมือต่อย นะครับผม โชว์เอาไว้โพสท่าก็ได้นะฮะ อันนี้มือเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างกับตัวเก่านะครับผมไม่ไม่เปลี่ยนให้ดูเนาะ เพราะว่ามัน มันก็เหมือนกับตัวอื่นนะฮะ มา มาถึงของที่ผมรักที่สุดของ Power Ranger นะครับ กับ หนามจิ๋ว เอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะ แถมเอฟเฟกต์หนามมาอีกแล้ว แล้วนิ่มนิ่มเลย เอาพลาสติกอะไรมาทำวะเนี่ย สีจะไม่เหมือนเดิมนะฮะจำไม่ได้ว่าสีของ ของ White Ranger เป็นอะไรอ่ะใช่สีน้ำเงินไหมไม่รู้ไม่แน่ใจเอาไว้เดี๋ยวทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบอีกรอบนึง แต่ได้ทุเรียนเหมือนกันนะฮะ คือผมไม่ชอบมันไม่ แถมมาทำไมวะโอ้โหแล้ว ลืมใส่ให้ดูกันเมื่อกี้ มือใส่ยากเหลือเกินกลัวหักมาก อืม เข้าไปหน่อยครับ ข้อมือน่ากลัวหักมากเลยนะฮะเวลาเปลี่ยนอาวุธอ่ะเพราะฉะนั้น เอาไป ต้มน้ำร้อนก่อนก็ดีนะ ถ้าใครจะจะเล่นเอามือเข้ามือออกบ่อยๆนะฮะผมแนะนำให้เอาไปเอาไดร์เป่าผมเป่าหรือน้ำร้อนก่อนมันจะได้คลายตรงมือซะหน่อยแต่ตรงอื่นมันนิ่มอยู่แล้วนะอย่าไปเป่านานไม่งั้นจะอาจจะ เบี้ยวได้ นี่เป็นไง สวยมาก ประชดนะฮะ ให้ทำอะไรอ่ะมันมันจะใช้เอฟเฟกต์ยังไงกับกับไอ้หนามมันเนี่ย มันไม่สวยอ่ะ ดูดิ ทำอะไรอ่ะ มันไม่ ไม่เป็นไรหรอกฮะก็แถมมาก็เท่านั้นเนาะแต่มันไม่สวยถ้า Hasbro ฟังผมออกภาษาไทยออกนะก็ก็ไปช่วย เปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้มันเป็นพวกสายฟ้าเป็นพวก เคลือบดาบ หรือว่าเป็นแบบ พวกไอ้อักษรก็ได้แบม พาวอะไรพวกเนี้ยยังจะ ดูดีสักกว่าดีกว่าไอเนี่ย ไม่ไม่สวยเลย ถ้าเป็นพวกกระสุนเลเซอร์ก็ยังดีกว่านะฮะ ก็หมดแล้วนะครับผมกับการรีวิว White Ranger Metalic Armor ตัวพิเศษที่หลุดขายมาก่อนนะครับ แปลกดีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเอเชียถึงหลุดขายก่อนได้ตลอดเลย คนอเมริกาไม่ได้เล่นนะฮะ งงมากผมเห็นเขาบ่นกันในกลุ่มที่อเมริกานะว่ามันไม่เข้าอเมริกาวะหลายตัวแล้วนะตัว In Space Silver ก็ไม่เข้าบ้านเราก็มีขายแล้วอ่ะ อืมก็แปลก แปลกใจมากๆนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามันมีขายเราก็ซื้อไว้ถ้าให้ผมจัดเรทคะแนนตัวนี้นะผมจะให้อยู่ อยู่แปดเต็มสิบเลยนะฮะ ชอบทุกตรง ไม่ชอบอย่างเดียวก็คือพลาสติกมันนิ่มไปนิดนึงดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะแต่คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่แตกไม่หลุดไม่หัก ไม่ฉีกง่ายๆนะฮะเพราะ Hasbro อ่ะ Hasbro ก็เคยทำมาแล้วอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าใน Marvel Legends ช่วงปี สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จบแล้วนะฮะกับการรีวิว White Ranger Metalic Armor ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวเนี้ยถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาตอบ หรืออยากดูรีวิวตัวไหนอีกถ้าผมมีในคลัง เอามาบอกได้เลยนะฮะผมจะได้ เลือกมารีวิวก่อนตอนนี้ผมจะเลือกรีวิว เนี่ยตามเรื่องที่ผมจะเล่านะฮะ เพราะว่า ผมว่าผมจะเล่า เกี่ยวกับ คอยนะฮะ น่าจะอาทิตย์นี้น่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ power coil ของ Ranger ที่เป็นสื่อนำพลังในการแปลงร่างของเขานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะจบแล้วกับคลิปรีวิวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าผมสแตมป์ Power Ranger Talk ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับสวัสดีครับ